เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ
อ้าวสวัสดีค่ะ เอ๊ะ เรามาที่นี่กันทำไมอีกเหรอจริงใจ
ฉันเพิ่งสังเกตที่ปกคลิปโอ้มีคนไทยด้วยอ่ะ อาจจะเป็นแฟนคลับเราก็ได้ไม่แน
อ้าวสวัส่ ดีค่ะ
เป็นใครไม่รู้
ดีค่ะ
นี่ฉันเพิ่งสังเกตที่ปกคลิป
ทำไมเหรอปกคลิปมันมีอะไรเหรอ
มันมีไอตัวนั้นอยู่ข้างบน เธอลองหันไปมองสิ
ไหน จริงเหรอ ไหนเธอลองซูมดิ
บนตัว A อ่ะ นี่สปอย
เฮ้ย
ทำไมทำไมมีเสียงอะไรก็ไม่รู้มากับ
อุ้ยมีมีคนมีคนขึ้นไปแล้ว ไปเร็ว อ้าว
เออเนี่ยทุกคนเราขึ้นไปสืบมานะคะ
ไปเร็วไปเร็ว
ก็เธอรู้ไหมว่าเขาต้องขึ้นทางไหนอะต้องโดดออบบี้ล่ะ
ฉันรอนะจริงเหรอ
ตายอีกแล้วแน่เลยอะเอะอีกนะ
ฮะโอ้โอ้โอ้ฉันจะต้องพยายามเอ๊ะช่วยด้วย
ทุกคนมาดูลิงลี่ทุกคน แค่จะโดดขึ้นแค่นี้ไม่ได้เลย
ฉันงงว่า ทำไมฉันรู้สึกว่ามันช้า
ถ้าขึ้นไม่ได้วันนี้ไม่ต้องกินข้าวทุกคน
ไม่
โดดขึ้นมาให้ได้แล้วกันทุกคน
อ้า
นี่นี่นี่
เธอไปเอาอะไรอะเอาตัวอะไรอะ
ไดโนเสาร์มันคือ SCP เก้าสามเก้าค่ะเย้
จริงเหรอ
ทุกคนได้แล้วเวลาคลิปไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยลิงลี่กระโดด obby ก็สี่นาทีแล้วทุกคน
อ้าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาละไปโซนอื่นดีกว่าโอ้ขอยอมแพ้เลยโอ้
ตามมานี่ วันนี้ฉันใส่เสื้อกันหนาวมาทำไมรู้มั้ย
ฮะมาทำไมเหรอ
เราจะบุกไอ้นี่กัน
ฮะฮะไปไหนอะ
เมืองหิมะอ่ะ
แล้วทำไมมันเข้าไปในนั้นอะ
เอ้า เข้ามาดิ
เข้ามาทางนี้เหรอ
ฉันว่าใช่ นี่ไง
มันคือฐานอะไรเหรอ
ว้าวว้าวว้าวเธอ เธอกดวิ่งด้วยดิ
หรอฮะอ่าเข้าไปเร็ว
เฮ้ย ต้องมีผีแล้วแน่เลยเธอว่าปะ
เฮ้ย ทำไมเธอเหยียบแล้วเตียงมันกระเด้งอะ
เฮ้ย ฮะ
เหมือนเตียงมันกระกระเด้งกระเด้ง
มันไม่กระเด้ง จอเอากรุ๊ป
จริงเหรอ
ฮ่า
เจออะไร
เจอแล้ว
ไหน
บ๊ายบาย SCP ศูนย์แปดเก้า
อ้า
เอ้ย ศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดเก้าเลยเหรอ
เอ้ยมีแมงมุมมา ตรงคอมพิวเตอร์นี้มีอะไรปะ
มันคือ SCP ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หรอ
อืมฉัน
เฮ้ยฉันได้แล้วนี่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 
อ้าว
นี่
ฮะมันคือ SCP อะไร
จอ จอ
SCP จอทีวีเออช่างมันเถอะ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นไปดูดีกว่า
ทุกคน เราเราหนีลิงลี่แล้วนะทุกคน ข้างบนไม่มีอะไรเราเต้งไม่มีอะไร
เฮ้ย แอะ
สวัสดี SCP นู้เหรอ
ฉันดูว่ามันมีนะ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำเนียนว่าเราไม่เจออะไรนะ
เอ๊ะ
<laughs>
อันนี้ลำโพงใช่ไหมจริงใจ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เอ้ย นี่ไง SCP คือ Contain Protect
ฮะ
นี่คือคำย่ออ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอฉันต้องการคนลงมาเหมืองใต้ดินกับฉันหนึ่งคน
ไปเลยอ่ะไม่เห็นสไลเดอร์เลย
ลงไปก่อนก็ได้ <laughs>
ถูก
ค่อยๆเดินลงมา อาจจะมีตัวอะไรอยู่ก็ได้ เฮ้ย มืดน่ากลัวมากเลยนะ ใช่ไหมล่ะ
อือฮึ โอ้เรื่องเดินอ่ะขอให้บอก มันเดินง่ายมาก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่มีอะไรอ่ะ
ซอกนี่ไง
เออจริง นี่คือ นี่ ตรงนี้
นะ
ซอกนี้
อ๋อนี่ตัวอะไรอ่ะดูก่อนดิ ค้างคาวบินเหรอ
ช่างมันเก็บไปเลย อ๋อ
อ้าว
เนี่ย เธอเก็บแล้วจะเห็นเธอโดดเก็บ
ฮะตัวอะไรอ่ะ
SCP ศูนย์แปดเก้า ไม่มีอะไรแล้วเลยเนอะ เราเดินหลงแล้วซวยละ
เจ๋ง
ฉันเจอกบ
อือฮึ
กบ
เดินมาตรงนี้เพื่อ
<laughs> หน้าตาน่ารักดี เขาเป็นยูทูบเบอร์แต่ฉันว่าตัวปลอม
อ้าวกระโดดลงมาตกช่างงั้น
ตัวปลอมหรือตัวจริงอันนี้ไม่รู้ ไม่ค่อยได้ติดตามนะ <laughs> ช่างมันเถอะ เออทุกคนมันมีตัวอะไรอีกบ้าง
เฮ้ย อ้าว อุตส่าห์เอาเข้าไปในซอกหินเลยนะเนี่ย
ฉันอยากเจอ SCP เก้าเก้าเก้า อ่ะ
นี่เข้านี้ดีกว่า General Store
ใช่ ร้านขายของไม่มีอะไรเลย <laughs> ฉันเดินสำรวจแล้วจริงๆ
อ้าวดูแล้วเหรอ แหมไปหานูบดีกว่า มีอะไรไหมเอามา
หนูไม่มีอะไร
มีอะไรเอามาให้หมด
<laughs> เธอ
อ้าว
เธอเป็นโจรหรือจะไปปล้นร้านเขาออกมาเดี๋ยวนี้เลย
เอาเหรอเอาเหรอ เอาไม่มีจริง
<laughs> บอกแล้วไม่มีจริง
<laughs> บ้านนี้มีไหมอ่ะ
บ้านไม่รู้อ่ะ ไม่เดินกลัวอยู่
เฮ้ย
อืม
เอ๊ะอันนี้เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คนละหลัง
ข้างหลังเหรอเฮ้ย แต่ว่าทำไมมันมืดอ่ะ มันมืดเหมือนเมื่อกี้อะเอ๊ะเมื่อกี้ไม่มืดอ่ะ
โอเค
ไม่มีเฮ้ยเจอแล้วเตียง
บอกแล้ว SCP เตียง <laughs> ฉันทำมันเงียบๆเหมือนไม่เห็นตัวอะไรไงไม่อยากให้เธอรู้
นี่ แกล้งกันชัดๆไปดีกว่า
<laughs> เคยไม่ได้เหรอ
ไปดีกว่า ฉันว่ามันมีอีกอันนึงนะอีกหลังนึงอะคือตรงนี้ปะ หรือเราเข้าไปแล้ว อันเนี้ยเข้าไปยัง อันนี้คือเราที่เราเข้าไปแล้วนี่นา
ว้าตกใจหมด <laughs> ต้องตกใจแน่นายเดี๋ยวนะ นั่นคืออะไร
สงสัยที่นี่จะหมดแล้วละมั้งเอ๊ะมีบ้านด้วยนี่บ้านมนุษย์หิมะ
บ้านไม่มีอะไรเลยเธอ
เดี๋ยวนี้ฉันไม่ค่อยเชื่อเธอแล้วนะ เพราะว่า
<laughs> เฮ้ยแต่บางทีฉันก็พูดจริงนะเหมือนร้านขายของอะไรเงี้ยเออมันก็ไม่มีจริงๆนะ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ เอ๊ะ มันดูแปลก
<laughs> เฮ้ยแต่มันไม่มีจริงฉันเข้าไปดูแล้วอ่ะ
ๆ จริง You found SCP อากาศ
ไม่ใช่ปีอากาศ
ใช่เฮ้ย เฮ้ยเจอยัง
เจอแล้วฉันเจอไปแล้วแต่ฉันไม่บอกเธอ
โอ้ย
<laughs>
แกล้งกันชัดๆแย่แล้ว แย่แล้วบั๊กออกจากบ้านผีไม่ได้
สวยและติดอยู่กับผี
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
สวยทุกคน
โอเคเรียบร้อย
ช่วยเป็นกำลังใจให้เลงลี่ผู้อยู่กับผีด้วย
แหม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 บอกไม่ไปไง แหมเห็นเห็นกับตา เฮ้ย
ฉันเข้าแล้วบ๊ายบายนะ
เจอโควิดปะ
เนี่ย นี่เจอแล้ว SCP โควิด
ไหน ไหน
SCP โควิด
จริงเหรอ
สิบเก้า ไง
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ อ๋อ
เราต้องหาเพราะว่า
ตรงไหนอ่ะ เดินขึ้นบันไดไม่ได้อ่ะมันเดินแล้วมัน
ฉันเจอแล้ว SCP โควิด สิบเก้า เธอเธอเธอ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนชวน
ไม่บอกไม่บอก
ตามอ่ะ อ้าว อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ยเหรอ
เล็งลี่โดนหลอกนะทุกคนไว้โดนสแกม
นะอยู่ไหนอ่ะ
ทุกคนเราเจอ SCP อีกแล้วงั้นเอาเป็นว่าเราสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะใช่นั่นแหละ
เฮ้ยฉันเจอแล้ว
<laughs> แล้ววันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเด็กลี่
อ้าว แล้วก็นี่
วันนี้เราหลงทางกันมาเยอะมากๆเลยเนอะ
โอ้
เจอกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ